เอาหอมอย่างหอมก๋วยเตี๋ยวติ สวัสดีครับผม คือเป็นหอมๆสันเด หอมก๋วยเตี๋ยวหรอ หอมก๋วยเตี๋ยว หอมก๋วยเลี้ยวกุยเลี้ยวกู้ลุยตุย เอาครับไปเต้นเมื่อวานนี่เหรอ
ไม่ครับว่ามัน
แต่เมื่อวานเต้นได้อ่ะ
เต้นได้ครับว่าแต่ว่า <laughs> มันต้องลงน้ำหนักเบาๆ
กินข้าวยังอะไรจะมากินสวัสดีครับ ก๋วยเตี๋ยวจาก แม่ฮักอเมริกาเหมือนเดิมอุ้ยเจ้าเก่าเจ้าเดิม ย่านแต่บ่ได้กินย่านแต่บ่ได้เสียบ แม่ฮักอเมริกาก็ได้ แม่ฮักอเมริกานะครับ มีรถก๋วยเตี๋ยวมาจอดนะครับวันนี้ แม่ฮักอเมริกา support ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส เจ้าเก่าเจ้าเดิม สวัสดีครับผม ไลน์ไหม เขาเล่นดีเนาะ เขาเล่นดี ก็มีแต่กระเทยออฟฟิศไปเนี่ยได้จัดการงูเหมือนเมื่อนี่
เรียนนี่ยังว่า
อย่าง
ตรงนี้เขาว่าเข้าหนึ่งดีเนาะ
ก็เล่นเมื่อวานดีๆถือว่าเอ้าเล่นไข่เมื่อวานเนี่ยใช่เล่นกับไข่เมื่อวาน ไม่คุยกับใครเอาคุยกับพี่ผู้อันนี้ไม่อยู่อันนี้ไม่เห็น มันก็เลยพอเข้าใจ
เปิดประตูเลยครับ
ซีเรียสอย่างป้ากันเห็นอย่าง ไอ้อันนี้ผ้าตะบดเหรอ
ไปวันเทนครับ
แม่สวัสดีครับอุ้ยคุณแม่ ยังไงนี่
เอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว มื่อนี้พร้อมมื่อนี้
เป็นดาราเป็นคนดังเนาะเป็นงานหลายเป็นนานี่เนาะ
พร้อมมื่อนี้พร้อม
อย่ายิงหลาย
EP ที่แล้วโอ้ยพลาดมากเขากลับไปไทยเอานั่นนอไท
โฆษณาเพิ่นหลายงานเพิ่นหลาย
ยสินค้า
งานหลายอย่าจมด้วยบัดนี้
บ่จมมิแต่สู่ตาย
วันนี้มากับใครมากับลูกชาย
มากับลูกชายค่ะ
ลูกชายแม่เป้า
สวัสดีครับ มือกองมือกองมาเฝ้ากอง
มือกอง มาเป่ากอง
แนวอยู่แนวกินอีกเลย
จ้างแน่บ่จ้างแม่ก็บ่ได้แม่ก็แล้วสิเฮ็ดเฮียน มีหยังก็ยัดเอายัดสู่งานช่วงนี้ก็ได้
ทั้งรถกับไม้
รถก็ไม่เฮียนก็สิเฮ็ดบัดนี้
เป็นเฮียนกับสิเฮ็ดโอ้ยมีแต่หนี
อยู่ซื้อบ่ได้เนาะ
นี่
นอนมาแล้วไม่เกิน3 ชั่วโมงพอเพราะ
ใช่
ค่าใช้จ่ายมาแล้วเยอะแล้ว
<laughs> ไปค่ะ
วันนี้แม่รับบทอะไรนี่
วันนี้เป็นหลบบทจะให้เป็นต้นไม้
คนดีหรือคนซั่ว
โอ้ยหน้าไม่ค่อยจะเป็นคนดีได้เนาะบอกต้องเป็นคนชั่ว ใช่ไหมมันเข้ากับ character นะ
แม่มัน ต้องรอติดตาม
ใช่ไหม
วันนี้มีพี่นกพงศกรมีพี่เด่นชัยวงศ์สามารถ
อุ้ย มีแต่คนดัง คนดังคนดัง
มีน้องเป้า
มีน้องเป้าพร้อมเลย
น้องเป้า EP นี้ไม่ได้ EP เมื่อกี้ไม่ได้มาคนถามหาเยอะมาก
อีพี่มังหันนี่
เบิ้ลเป็นรอยออกรถตี
บินไปเอาไปไทยงานน่ะดิ
เปิ้ลจิมาอยู่ตัวครับว่าตมาดอกแม่มันสิเบิ้ล
เนาะ
คุ้มค่ามามันสินั่นค่าตัว350หนึ่งสิมาซื้อตัวบินอะไรบ่พ่อดอก ไปรีวิวโหลด
เพิ่นก็ว่าสิเลื่อนเนาะตอนแรกว่าเพิ่นสิเลื่อนพะนะประเดี๋ยวบ่เลื่อนดอกพะนะผู้หนึงกับไปถ่ายรีวิวอันสินค้าอยู่กรุงเทพก็เลยบินมาบ่ทันแต่ว่า EP นี้มีเด็ด
เลิศแน่นอน
EP นี้
EP นี้แม่ฉากเยอะมากไอ EP นี้แม่บทเยอะมาก
บทเยอะมากนั่นแหละไม่มาไม่ได้
จะบทได้หรือยัง
ยังรุ่นนี้ไม่ต้องจำหรอกด้น
เดี๋ยวพวกจอ
ด้นสด
ฉากปีฉากเรา EP เนี่ยร่างกายนะพี่น้องต้นไม้ต้นอะไร
มันไม่เอากินเพราะเป็นพี่น้องไม่หาย
แม่กินเขาไปนี่
ลองว่ามีหยังกินกันดิ
ก๋วยเตี๋ยวข้างนอกข้างนอกก๋วยเตี๋ยวข้างนอกห้อนดี
ก๋วยเตี๋ยวกับมีเตะ
มีข้างนอกเอ้างานกับบ้านบ่เห็นเตะ
บ่ว่ามันอันว่ามันรถทักสุดพุททัก
นั่นแหละพูดทักก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะ
อันนี้ยังเราเนี่ย
ข้าวกะเพราแบบอะไรก็ว่ากันไป วันนี้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ Hi everybody หรือว่างูมันออกมาจากห้องพวกเธอหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ค่ะ
ฉันอยากรู้ว่าใครมีบ้านส่วนตัวในห้องกระจก เลิศจังไปรีวิวมาแล้วนะ ไปรีวิวมาแล้ว
หรือว่าแม่
ไม่ชื่นชอบมากแบบว่ามีห้องส่วนตัว มีโหมดส่วนตัวด้วย เวลาเราเอาซิปลงก็เป็นห้องเลยเหรอ
มีผ้าม่านผ้าอะไรค่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าในนั้นได้เลยใช่
เลิศเนาะ
แบบนี้เลย
เท่าไหร่กี่บาทอ่ะ
ประมาณ500
เอากับพ่อซื้อจ้ะหรอพ่อซื้ออยู่
ซื้อให้แดนเซอร์ทุกคนเหรอคะ
ไปก่อนนะพูดจาไม่รู้เรื่องเลยยังไงเนี่ยตัวนี้ต่อบทเสร็จยังนี่ตัวเปิดอะไรเมื่อกี้ทำไมรีบปิดจอจัง
สวัสดีจ้า
ไม่มีอะไรครับ
ขอถ่ายรูปหนะครับถ่ายรูปสลิป
ไอ้สลีปกูสูนลายเอ้ากล้องน่ารักจังชุดวันนี้
กินหรือเปล่า
ให้ถามเหมือน
มันก็อยากเป็นให้สุโคงสกู
ยังไง
อยู่ในเฮียนบอก
งูมันอยู่ในเฮียนมันอยู่ในออฟมันบรูอ่ะฉันนางอันถ้ามีแห้งอยู่ฉันไหลส่งมันตะแล้วบาเนียนอีกข้างหนึ่งอีอามห้องขึ้นว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยตายอย่างน้อยแรงกว่านั้นเป็นงูเดี๋ยวไปกับพี่คนอยู่บานี่อีปอกิกับบ้าจับก็ได้เอาขวดมาแง่แง่มันก็บอกเขาคือสิปล่อยมันอะไรบอกเฮ้ยเขาหนีเราบอกเฮ้ยกระยาไปส่วนหมองโซฟาการค้นตายกับอย่างมันชัดอีกแต่ตัดสินใจสังหารโหดแต่ว่าบุ้งหูดอกผิดบ่ผิดบุ้งหูดอกแต่ว่าเอาความปลอดภัยไปก่อน
เอาลองเสียเป็นแล้ว
ฮะแต่ว่าเขาไม่บอกว่ามันไม่มีพิษ
งูเขียวอ่อน
คนรักงูก็จะมาดราม่าฉันก็เลยว่า โอ้ย
ไม่รู้ว่าเดียวกันไหม
แต่ว่างูนี่มันไม่เป็นไรครับบอกพระอินทร์
งูเขียวไม่เป็นไรก็ลองกัดดูสิฮะอยากลองไหมล่ะ
ไม่แต่ว่าออฟฟิศเราอ่ะมันมีเด็กอยู่เยอะ
ก็ต้อง save ตัวเอง
มีทั้งเด็กและผู้หญิงอยู่เยอะ ถ้าเราไม่ทำอ่ะสมมตินะว่าเราปล่อยเบอร์ไปเลยแล้วมันก็เลื้อยอ่อนไม่ได้นะกัดตายมาก็เป็นเพื่อนฟินแลนด์เป็นคนจ่ายจากงานศพอีก
เพราะฉะนั้นก็
เพราะเราก็
ส่งน้องกับดาว
ส่งน้องกับดาวเอาความปลอดภัยไว้ก่อนบ่รู้จักงูบ่รู้จักชนิดงูดอกงูแต่ว่าต้องปลอดภัยไปก่อน
เพราะสิบคนเน็ตกับอะไรได้ตอนนั้นเปิดเด็กเราเบิ่งดูงูยังมาเปิดเด็ก
800 ชนิด800 ชนิดไหม ก็เลยเป็นตัวแทน
แสดงว่านางมากินตุ๊กแกในบ้านเรา
มาหลายครั้งแล้วแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างแต่ว่า ห้องบัดนี้ห้องพักกันห้องบัดนี้กูย้านไปน้ำบัดนี้ ปล่อย
ก็สวมบุตร หนุ่มบ้านโคกสง่าลำพอง
เดี๋ยวเจ้ากู
กูก้อน
กินดีๆเขาบอกน้ำเย็นนะ มีร้องเพลงอะไรวันนี้
วันนี้นะครับยังไม่แน่ใจครับว่าแม่บิ๊กกี้จะให้หนูร้องเพลงอะไร
เอ้า
นะครับ
ไม่ได้ซ้อมตี
อ๋อนั่นกลุ่มปีด
ไม่กลุ่มปีด
กลุ่มปีดคนนะครับหมายถึงกลุ่มปีด
ไม่มีหรอก
มี
เพลงอะไรกลุ่มปีดลูก
กระท่อมทำใจครับ
ว้าว ลองเพลงผู้ชายเหรอเริ่มเพลงให้น้องเพลงผู้ชาย กำลังปรับให้น้องร้องเพลงผู้ชายเปลี่ยนวิธีการร้องเพลงผู้ชายเมื่อกี้จูนี่กำลังสอน วิธีการร้องเพลงสไตล์ผู้ชาย
แม่นเขาตอนเราผู้ชายจะเลี้ยวลูกเบิ้งแน่ เบิ้งแขนกับขาแน่น่ะ
เพิ่นปรับ
เป็นนักมวย
น้องยังติดออกนาสิ เพราะว่าผู้หญิงจะร้องเพลงแล้วมันจะออกนาสิน้องก็ยังติด
ว่าหันร้องเพลงกันเสียแรงที่น้องนี่รอร้องบอกให้พอฟังดู
อันนั้นเขาซ้ำ กินเขาอยู่บนนี้
เห็นแล้วเดี๋ยวประมาณก็แกโอเคแล้วเด้
ซิวตรงนี้ ห้องไปลูก
ซิวนอนดึกนะครับ
บอกไปเลยลองไปเลย ปิดดูอันปิดดูอันนี้น่ะนะ ปิดไปก่อน
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย
กระไดอยู่ ก็
ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปร้องผู้ยิ่งหลายฟัง
ต้องเปลี่ยนการร้อง
ต้องลองแบบว่าเสียแรงที่น้องนี่รอต้องออกปาก
เสียแรงเอาตะกี้มันหลอกมันเสียแรงว่ะ อาลีลา
ที่น้องเมียรอ
ใส่ร้องกับทอมทำใจจากท่อนไหนแม่ฟังนู่นน่ะแม่เขามาฟังในกลุ่มเนี่ย
อุ้ยแม่มันที่สูงนะ
กันร้องเบิ้ง
เอาขี้ขวางแม่
ตายัง
น้ำตาหย้อยคิดหอดหอยความหลัง หักอายนั้นจุดเข้าพังรอฟังในกลุ่มนะครับ สูงแค่นี้มัน
น้ำตาน้องหน่อยไปขี้ไปสิ
น้ำตาน้องย่อยคิด
ที่จริงมันสูงกว่านี้
ที่จริงมันสูงที่จริงมันสูงกว่านี้พ่อต้องรอถ่ายตอนหนูซ้อม
โอเคเอา น้ำอุ่นได้ยัง
ได้แล้วครับไม่มีปัญหาแล้ว
ตาฉันบอด
ตาจะบอดเว้ย
ตาฉันบอด
ฉันมองไม่เห็นเลย
ฉันโดนจกตา
ฉันโดนจกตาหนัก12เดส อันนี้เป็นนางยังเนี่ย
เป็นลูก
ลูกนางเที่ยวไหร่
อ๋อนาง11
โอ้ลูกนาง11
เบบี
ลูกนาง12จะมันลีโอ
ตรงมา EP นี่คือให้เป็นผู้เฒ่า
มีทางไหนเป็นคนนุ่ม มีแต่ไหนเป็นคนนุ่ม
บ่เป็นผู้ก็เป็นพ่อบ่เป็นพ่อก็
เอาโรดบทเด่น บทเด่นบทดี ปากหมูขายตัว ดื่มขึ้น เตรียมความพร้อมนะครับ
ต่อให้เป็นคลิปยาวคลิปอะไรอย่างเงี้ย
Hi everybody
ครับสวัสดีครับ
สุขสันต์วันแม่ค่ะแต่ยังไม่ถึงวันพ่อ
งงมากเจนี่ งงมากเจนี่บอกว่าสุขสันต์วันแม่ จะไม่ทำให้บอสผิดหวัง เราเป็นแพ้
เราเป็นแพร่
เราเป็นแพ้
เราเป็นทุกอย่าง
แสดงบอกพอพังไงแม่ไม่เอามาออกเป็นแพ้ เราเป็นแพ้ อันนี้น้องๆเตรียมตัวแสดงคืนนี้นะครับ ขายบัตรกลุ่มปิดนะครับที่เพจใกล้เพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ ทำอะไรกันนี่ อ๋อ high school หรอไม่น่าหรอเขาดูดีแบรนด์ high school เฟิร์นเบิร์นเอิญเตือนมาก แต่งตัวสีเดสูคืออยู่คนในเมืองเนี่ย
เมืองไหน
ถ้าออกจากบ้านบ้านเธอบ้านหนึ่งกว่าบ้านเธอ
บ้านม่วงกันช่าง
เออนั่นแหละมันจะแต่งไปม่วงกับสร้างหลายแล้วอันไปนั่นไปนี่นะ พูดได้ก่อน
ไม่เล็กไป
ฮีเลยไปในแหงคัก คักกับบ้านม่วงกับสร้างอีก อันนี้บ้านยังนี่
บ้านวังโพนครับ
บ้านอะไรนะ
บ้านวังโพน
บ้านวังโพน เบนฝากหมูขายตัวหน่อย
วันนี้ชุดแต่งยาก
ไปกินกาแฟส้มว่ะ
เขียนบทให้คุณนกพงศกรแล้วเมื่อกี้นี้
ฉันโทรหานางอยู่นะว่าได้นางเล่นอะไรนางโทรมาหาฉันอยู่
เล่นเป็นมะลึกกึก
ฉันเลยบอกว่าเล่นเสร็จแล้วก็ให้อยู่ต่อนะพี่นกนะจะเอาไป ฟิน ฟินเด่น
ว่าปีวันนี้เต้สั้นใช่ไหม
อย่าเต้ยาว
อย่าเต้ยาวฉันจะรักษาการมาวันนี้ อยากจะรักษาการ
บอกกับยูแต่ว่าหมายความว่ากับตอนเตยยาวไหม เอาเวลาเกาเข้าล่ะ
เต้คู่เนาะ
เต้คู่ซะ เอายังนี่
บ่ายสองก็
เอาบ่ายสอง บ่ายสองพี่น้อง 3,000 หรือยังกูปิด 3,000 คนหรือยังเนาะ FC โอ้ย ซื้อบัตรจองตั๋วหน่อยนะคะ FC นะครับ รอบนี้ฉากอลังการมาก เดี๋ยวให้ดู รอบนี้ฉากอลังการมากนะครับ ฉากแสงสีเสียง พาไปดูดีกว่า ทุ่มทุนสุดๆ ต่อแล้วต่ออีก
โอ้ยราคาต้องหลายบาท
ต่อครูแล้วต่อครูอีก เพราะว่าขายบัตรได้น้อยมาก
เออแม่แม่มา up support หน่อยบอสจะได้ไม่ต่อ
อะไรนะ
บอสจะได้ไม่ต่อ
เดี๋ยว นี่ไง เมื่อคืนนี้อุตส่าห์แต่เขาไม่มีใครนอนเลยเหรอ
มีครับ มีครับ อยากไปนอน
ว้ายอาจารย์ตูนไปนอนใช่ไหมไม่นอน
รีบไปงานตอนเช้าไอ้น้องน้ำแดนเซอร์
บอก FC จะเอาเลยบอก FC อะไรยัง
อยากได้วะ wireless กีตาร์
บ้านฮักนักดนตรีรวมกัน3,000ก็ได้แล้ว ค่า wireless นะบ้านฮักนักดนตรีนะ
บ้าน
บ้านฮักนักดนตรี
บอสอยากได้ wireless เห็นเมื่อเดียวว่าให้ไปนอนกับแดนเซอร์ผู้หญิงบอกไปอยู่เด้
ไป
เอาสิไปอยู่เพราะว่า
เขาไม่ให้ผู้ชายเข้าไปในเขตนั้น นี่เขาให้ผู้หญิงเข้าไปได้
นี่มาบอดถ้ามันไม่มีสายเกะกะ
ห้องแยกให้กับมีแอร์อยู่ด้วยล่ะ
เผื่อไม่วัด wireless แต่มีสายแจกมัน wireless มันก็แรง
เจ้ากับแลนเตะข้างล่างเล่นบอล
เต้นกับของสายแจกของขาลงสายเลย
เผื่อบอสอันเนี้ยเผื่อบอสแบบโดนฉุดอย่างเงี้ยพวกผมจะได้วิ่งชาร์จทันอย่างเงี้ย
เอาทำไมไม่ถอดสายออกล่ะ
อ๋อสายมันไม่ได้มันจะได้
อ๋อไปเลย สุดยอดไอเดียสวัสดีครับผมเราขออนุญาต พาดูฉากแสงสีเสียง production วัดรอบนี้หน่อยนะครับ รอบนี้เราเป็นหินแท้จากออสเตรเลีย เรามีความเป็นฝรั่งมังค่าฝรั่งมังค่านะครับ รอบนี้อลังการนะครับบอกไว้ก่อนรอบนี้อลังการ ฝากกันให้กำลังใจอาจารย์นักดนตรีหน่อยให้เล่าเนี่ยพี่น้อง นักดนตรีนั่น FC น้อยสุดแล้ว ติ๊บหน่อย ซื้อเมื่อเช้าแอดมินเข้ากลุ่มเร็วมาก อยากกินกาแฟส้มอ่ะ
ทดสอบไมค์เบอร์หนึ่งค่ะ ทดสอบไมค์เบอร์หนึ่งไอแม็กเบอร์หนึ่งดังได้ยินแล้วค่ะ ต้องพูดว่าอะไรบ้างคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10一二三四五六七八好，老公，老妈。
<laughs> เหล่ากงดำโดยดำเดียก
โอเคค่ะ
ขึ้นมาข้างบนดิ
หยิบมาเลยค่ะ
เก้งเก้ง บักเก้ง มานี่หน่อยมาถ่ายคลิปหน่อยแล้วเก้งคนรอ มันคืออะไรอ่ะ อย่าเพิ่งเปิด อันนี้ไลฟ์สดอยู่นี่มาเข้าไลฟ์สด คุณเก้งคนหล่อของบอส คนหน้าตาดีคนไม่เคยลางาน ถ่ายเลย ชอปเปอร์มีอะไรมาให้บอสทุกคน
นี่
มานี่สิ FC อยู่นี่
สวัสดีครับทุกคน
อันนี้คืออะไรเอามาให้ในวาระโอกาสอะไรเนี่ย
เอาไว้ให้ในโอกาสสุขสันต์วันแม่ครับ
<laughs> เดี๋ยว
จริงๆ ไม่
อุ้ย
วันนี้เป็นมา
อุ้ยน่ารักจัง
<laughs> เป็นมาลัยแบบดอกไม้สดครับบอส
สุขสันต์วันแม่ครับบอสด้วยรักและความเคารพอย่างสูงทำไมถึงเลือก
ใช่สุขสันต์วันแม่
ของขวัญให้บอสวันแม่
จริงๆจริงๆจริงๆเป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
ขยับเข้ามาอีก FC
อยากให้ในเรื่องโอกาสที่อยากขอบคุณบอสมากกว่าครับผมอยากขอบคุณบอสไม่ใช่แค่ในวันแม่แต่ว่าขอบคุณบอสในทุกๆวันที่แบบว่าให้โอกาสชอปเปอร์แล้วก็อย่างโปรเจกต์ล่าสุดที่บอสก็ยังให้โอกาสชอปเปอร์อะไรเงี้ยชอปเปอร์ก็ยังไม่เคยได้ให้มาลัยบอสเลยคืออันนี้คือแบบว่าอยากแสดงความเคารพ
ขอดูได้ไหมอ่ะ
ได้เลยครับผม
น่ารักจัง วิหอมดอกไม้จริงไหมเนี่ย
แบบจริงครับดอกไม้สดครับ
โอ้โหสุขสันต์วันแม่ไม่คิดว่าวันแม่ก็จะได้ดอกไม้ด้วย <laughs> น่ารักมากขอบคุณชอปเปอร์นะสุขสันต์วันแม่ครับบอสด้วยรักและเคารพอย่างสูง นี่เลยดอกไม้สดตัวนี้พี่น้องดอกไม้สด ขอบคุณเราชอปเปอร์นะครับเอาดอกไม้มาไหว้แพ่ ไม่ใช่พ่อนะไม่ใช่แม่นะ
ไม่
แพ่
ให้เนื่องในโอกาสแบบว่าอยากให้บอสนี่แหละครับผมอยากขอบคุณบอสในทุกๆโอกาสครับผมก็ ไม่ว่าจะเป็นวันแม่หรือวันไหนก็ตามหรือวันพ่อหรือวันอะไรก็ตาม ก็อยากให้บอสแบบดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ขอบคุณบอสที่ให้โอกาสชอปเปอร์นะครับผมก็จะทำผลงานแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะที่เป็นศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็ภายใต้การบริหารของบอสนะครับผมก็จะไม่ทำให้บอสผิดหวัง ก็จะทำของตัวเองให้เต็มที่ครับ ขอบคุณบอสนะ
ขอบคุณมากนะก็อวยพรเช่นกันก็อยากให้ชอปเปอร์ตั้งใจในสิ่งที่ชอปเปอร์อยากทำไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ไหนหรือเป็นสิ่งไหนก็ขอให้สำเร็จลุล่วงทุกๆอย่างเลย ถึงแม้จะสำเร็จน้อยมากแค่ไหนบอสก็ยัง รอ support แล้วก็ให้กำลังใจเสมอ <coughs> เพราะสุดท้ายเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันคำว่าโตเกียวมิวสิกนะครับถ่ายรูปให้หน่อยเร็ว วันแม่ สะออน
ต่อไปเบอร์ 4
หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งครับ
เปิดแฟบเนี่ย
หนึ่งสอง
อีกรูปนึง
หนึ่งสองสาม
ขอวิดีโอได้แล้วแบบเปิดแฟลชเป็น จะลง TikTok ด้วย ทำไมน่ารักจัง
ตั้งใจเลือกให้เลยว่าแบบ กระทันหัน
ปาดคืนเว้นบอกเขาไหม ปาดคืนมันวิดีโอนั้นพี่ ใส่พ่นไปปะนี่
เป็นคน16แล้วน่ะ
หนึ่งสอง
กดไปดีๆมันบ้านเนี่ย นับดีๆ
หนึ่งสองสาม
วันแม่ ปีนี้ ตกมาปีนี้ได้ดอกไม้ ดอกมะลิไหว้วันแม่จากน้องชอปเปอร์
ครับ
ขอบคุณนะลูกที่มาไหว้แม่ ถึงแม้เสียงแม่จะแหบวันนี้
<laughs> ก็มาไหว้พ่อนี่แหละครับผมไม่ว่าจะเป็นวันแม่หรือวันพ่อ แต่มาลัยที่ชอปเปอร์เอามาให้บอสในวันนี้คือมาให้ด้วยความเคารพครับผมแล้วก็ความรักด้วย
ขอบคุณมากนะครับ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงคลอดมาเองอันนี้คลอดมาเองกับมือ
คลอดมาเอง
คลอดตัวมัมตัวแม่คลอดมาเองขอบคุณนะครับ ปลาไล่ตา
<laughs>